อัปเดตต้นมะละกอค่ะ ใบใหญ่งามมากเลยค่ะทุกคน น้องกำลังงามมากเลยค่ะ ต้องมาพรวนดินให้น้องซะแล้ว นี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง อ่า ต้นนี้ก็กำลังงามค่ะทุกคนค่ะ เห็นแล้วชื่นใจจังเลย อืม กำลังงามเลยจ้า มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ว้าว ต้นนี้ก็กำลังงามเลยจ้า พรวนดินให้เขาสักหน่อยดีต้องหา อะไรมาพรวนดินถอกหญ้ารอบๆให้น้องสักหน่อยนะ มะละกอ ไปดูอีกต้นค่ะทุกคน ว้าว ทุกคนค่ะต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะทุกคน ต้นนี้ ต้นนี้รู้สึกว่าใหญ่กว่าเพื่อนเลย ดู ต้นใหญ่มากเลยค่ะ มะละกอต้นนี้ใหญ่มากเลย และหญ้าข้างๆก็งามๆนะคะทุกคนค่ะ ต้องมาพรวนดินให้น้องซะแล้ว มะละกอกำลังงามเลย ดูค่ะทุกคน เห็นแล้วก็ชื่นใจ กำลังงามเลยจ้า มะละกอดูค่ะทุกคน กำลังงามเลย มะละกอกำลังงามเลยค่ะทุกคน เห็นแล้วชื่นใจมากเลย มีความสุขมากเลยค่ะ เห็นต้นมะละกอกำลังเติบโต ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ